สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้ง 3 สถานะค่ะ เริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนพบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด ในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ไปดูพร้อมกัน แต่ต้องบอกก่อนว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะมีตรงและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเองนะคะ หากคุณอยากได้เป็นพลังงานที่มีความแม่นยำนะคะ โดยตรงถึงคุณเลย แอดไลน์ ID ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description ค่ะ AJARNPATT นะคะ เข้ามาสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนะคะ ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย มาดูกันค่ะว่าพลังงานความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนกันยายนนี้เป็นอย่างไรนะคะสำหรับชาวราศีเมษในสถานะของคนที่มีคู่นะคะไพ่ Judgment ค่ะ ตามมาด้วยไพ่ The Star นะคะ ไพ่ The Empress ค่ะ Two of Wands นะคะ ไพ่หนึ่งถ้วย และเป็นไพ่ Six of Cups ค่ะ เป็นพลังงานที่ดีเลยทีเดียว ไพ่ดีหมดทุกใบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวในความรู้สึกของคุณส่วนใหญ่โฟกัสไปกับเรื่องราวของความรักนะคะ การใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะ โฟกัสไปที่ลูกหลานหรือบริวารค่ะ และในเรื่องของการมองหาธุรกิจใหม่ๆด้วย ในด้านของหน้าที่การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี คุณอาจจะได้มีแนวโน้มที่จะเข้าไปรับหน้าที่หรือภาระความรับผิดชอบในอดีตที่คุณเคยทำมาก่อน มีโอกาสวนเวียนกลับไปที่คุณจะต้องไปรับภาระตรงนั้นนะคะ แต่ส่งผลดีค่ะ ผู้ใหญ่เพศหญิงจะช่วยเหลือเกื้อกูล หรือจะเป็นแรงผลักดันให้กับตัวคุณนะคะ ในการที่จะก้าวไปข้างหน้าในเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็เอาอกเอาใจใส่ใจซึ่งกันและกันดี ทำให้คุณเนี่ยมีบรรยากาศความรู้สึกที่ค่อนข้างดีและ smooth มากขึ้นนะคะ มาดูซิว่าแล้วพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรนะคะ Three of Pentacles ค่ะ Wheel of Fortune Queen of Swords Ace of Cups The Lover ค่ะ และ อัศวินถือไม้เท้านะคะในด้านของเขานะคะคนรักคู่ครองของชาวราศีเมษเนี่ยบ่งชี้ถึงในเรื่องของการงานที่เป็นลักษณะของงานพิเศษที่จะมีเข้ามาบ่อยหน่อยมากหน่อยมันซึ่งทำให้เขาจะต้องเดินทางเขามีเกณฑ์เดินทางไปติดต่อไปวิ่งเต้นเรื่องของหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะนะคะส่วนในด้านของความรักก็ยังเอาอกเอาใจใส่ใจซึ่งกันและกันได้อย่างดีนะคะ ไพ่ The Lover นะคะประกบติดกับไพ่หนึ่งถ้วยก็แสดงว่านะคะในด้านของความรู้สึกนะคะก็ยังเป็นอะไรที่มี การใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะ หรือมีช่วงเวลาที่จะได้ใช้ร่วมกันแม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะคะไปต่างถิ่นต่างที่หรือห่างจากบ้านห่างจากครอบครัวก็ยังมีเกณฑ์ที่จะติดต่อสื่อสารหรือส่งข่าวมาเป็นระยะระยะนั่นเองนะคะ มาดูซิว่าพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรในช่วงเดือน กันยายนนี้นะคะ Queen of Wands ค่ะ High Priestess The Magician Hierophant ค่ะ Ace of Pentacles และ Six of Pentacles แนวโน้มความสัมพันธ์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะไม่ว่าจะห่างกันยังไงก็วนเวียนกลับมานะคะให้ความสำคัญให้ความมั่นคงนะคะคนรักคู่ครองจะมีแนวโน้มนำข่าวดีในแง่ของการเงินที่ดีเข้ามาสู่ครอบครัวด้วยนะคะ แล้วในด้านของการงานเขามีการได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ถือว่าอยู่ในแนวทางที่ดีทีเดียวในด้านของความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมีปัญหากันนะคะมันก็จะค่อยๆคลี่คลายแต่ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยปัญหาไม่ค่อยเยอะหรอกนะคะส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องของความรักนะคะน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการงานนะคะความรับผิดชอบนะคะที่มีกับเรื่องของหน้าที่การงานนั่นเองนะคะ ไพ่เทวดาค่ะ ไพ่ประสบการณ์ที่ดี ไพ่ผัดวันประกันพรุ่ง ไพ่ได้รับข่าวสาร ไพ่ชนะมารค่ะ และไพ่ร่มรื่นพลังงานของไพ่ Oracle ก็ถือว่าดีนะคะ นะคะบ่งชี้ถึงในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริมหรือได้รับประสบการณ์ที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเป็นข่าวสารที่ดีที่จะทำให้คุณชนะเอาชนะต่ออุปสรรคปัญหาหรือต่อศัตรูนะคะคู่อรินะคะ ได้นะคะงั้นในด้านของการงานนะคะไพ่บ่งชี้ว่าอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะคิดแล้วต้องรีบลงมือทำนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะด้านของความรักครอบครัวก็มีในเรื่องของความร่มรื่นร่มเย็นเป็นสุขนะคะถือว่าในช่วงกันยายนนี้นะคะพลังงานของชาวราศีเมษในสถานะของคนที่มีคู่เป็นพลังงานความรักที่ดีมีความอบอุ่นใจมีเรื่องดีๆที่ทำให้แก่กันและกันนะคะแล้วก็มีข่าวดีในแง่ของการงานหรือความก้าวหน้าไม่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะไม่คุณชาวราศีเมษก็คนรักคู่ครองนั่นแหละมีเข้ามาอย่างแน่นอนทีเดียวนะคะโอเคจบแล้วสำหรับ พลังงานของชาวราศีเมษในสถานะของคนที่มีคู่เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ มาถึงสถานะของคนที่คบกันคุยกันนะคะมาดูความสัมพันธ์ มาดูพลังงานของคุณก่อนขึ้นมาเป็น High Priestess นะคะ Three of Pentacles ค่ะ Seven of Pentacles Ten of Cups Three of Wands ค่ะ และ อัศวินถือดาบนั่นเองนะคะ ดูจากแนวโน้มความสัมพันธ์ พลังงานของคุณนะคะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะมีแต่ตัวคุณนั่นแหละบางทีก็ออกจะอารมณ์ขี้หงุดหงิดเหวี่ยงวีนมากไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะในด้านของการเงินของคุณมีความก้าวหน้าดีนะคะส่วนในด้านของการงานนะคะมีแนวโน้มที่คุณกำลังที่จะทำอะไรรวมกลุ่มหรือการทำงานเป็นทีมร่วมกันมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะแต่จะช่วยกันแก้ไขไปได้อย่างดีส่วนในด้านของความรู้สึกในด้านของความรักแล้วอ่ะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีความมั่นคงมีเกณฑ์ในเรื่องของการพัฒนานะคะซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะเหมือนเป็นการพัฒนาที่อาจจะมาจาก ในเดือนที่แล้วพอมาในเดือนนี้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกของคุณเนี่ยมันเต็มที่ละมันยังไม่ได้แบบว่าต่อยอดไปไหนคุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันก้าวหน้าไปแล้วถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นจริงเป็นจังถึงขั้นที่จะแบบว่าอยู่ในชีวิตของกันและกันมากขึ้นมากขึ้น นะคะ มันก็เลยทำให้บางทีคุณก็ออกจะหงุดหงิดถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ตอบสนองความรู้สึกของคุณได้อย่างเต็มที่นะคะมาดูพลังงานของตัวเขากันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร ชาวราศีเมษนะคะ ในสถานะของคนคบกันคุยกันนะ Six of Swords ค่ะ Six of Cups Seven of Swords นะคะ The Magician <clears throat> Ace of Cups และ Devil ค่ะนะคะ ถ้าจะมองนะพลังงานของตัวคนที่คุณคบด้วยคุยด้วยเนี่ยนะ ถือว่าเป็นพลังงานของคนที่ ยังมีความสุขกับ พลังงานแบบนี้ยังมีความสุขกับสถานการณ์แบบนี้ที่ยังไม่ได้ชัดเจนมากเท่าไหร่ที่ยังไม่ได้ก้าวไปถึงขั้นการได้ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรประมาณนี้ยังสนุกกับการที่ได้คบกันคุยกันแต่ยังไม่อยากที่จะให้ก้าวล้ำขึ้นไปในอีก step หนึ่งอ่ะ step แบบจริงจังอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเขายังมีความสุขอยู่กับ step แบบทีเล่นทีจริงลักษณะแบบนี้นะคะเพราะอะไรเพราะเขายังมีอิสระในการที่จะทำอะไรออกนอกลู่นอกทางได้บ้างเพราะถ้าเกิดว่า เชื้อเชิญให้เข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยบางทีกันดิ้นไม่หลุดเลยเขาก็ยังไม่สามารถที่จะ หลุดออกจากตรงนี้ได้หรือแอบทำอะไรโดยที่แบบว่าคุณไม่รู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าถามนะในลักษณะของพลังงานไพ่มันเป็นเหมือนกับคนที่แฮปปี้กับความรู้สึกที่คบกันคุยกันมีความสัมพันธ์กันแต่ก็ยังไม่อยากที่จะชัดเจนแบบเป็นจริงเป็นจังประมาณนี้นะคะแต่ชื่นชอบคุณนะรู้สึกถูกตาต้องใจรู้สึกอยากที่จะมี ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งด้วยอะไรประมาณนี้แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ ลึกซึ้งชั่วระยะเวลาหนึ่งแต่ยังไม่อยากผูกพันในระยะยาวอ่ะไพ่มันบอกแบบนี้นะคะ ยังไม่อยากผูกพันในระยะยาวอยากผูกพันในระยะสั้นไปก่อน มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ซิมันบ่งชี้อะไรอีกนะคะ Four of Pentacles The Emperor ค่ะ Queen of Cups แล้วก็ Ace of Pentacles Hangman กับ Knight of Pentacles นะคะถ้าคุณชาวราศีเมษไม่ได้ วาดหวังถึงอนาคตเยอะ สามารถที่จะคบกันคุยกันหรือมีความสัมพันธ์แบบ ในปัจจุบันน่ะมันยังโอเคอยู่นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ชาวราศีเมษคิดถึงอนาคตคิดถึงการออกเรือนหรือการที่แบบเป็นจริงเป็นจังในแง่ให้ผู้ใหญ่รับรู้ปุ๊บเนี่ย คุณจะเกิดความรู้สึกอึดอัดเพราะว่าพลังงานณขณะนี้ของเขายังมีความสุข ในความสัมพันธ์ที่มัน รู้กันแค่2คนยังไม่อยากจะให้คนอื่นรู้เยอะอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมรู้สึกดีกับคุณรู้สึกหวงคุณนะรู้สึกว่ามีความสุขที่ได้อยู่ใกล้กันแล้วก็มีความรู้สึกผูกพันเพียงแค่ว่ามันยังไม่ได้แบบ แน่นแฟ้นพอที่อยากจะให้เขาเนี่ย เปิดโอกาสให้คุณเข้าไปอยู่ในพื้นที่ชีวิตเขาทั้งหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเขายังอยากที่จะโชว์ให้แค่ส่วนหนึ่ง คุณชาวราศีเมษก็อาจจะต้อง ใช้ความผูกพันไปเนิ่นๆนานๆก่อนแล้วค่อยไปพูดถึงการขยับความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะเพราะว่าณตอนนี้เขายังพอใจกับความสุข ในระยะแค่นี้ยังไม่อยากที่จะให้เยอะมากไปกว่านี้เพราะว่าเขาจะอึดอัดมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าเขาถูกตีกรอบหรือถูก ครอบงำเพราะเขามีเรื่องบางอย่างที่ยังคงฝังใจนะคะฝังใจฝังความรู้สึกของเขาแต่ถามว่าเขารู้สึกไงกับคุณเขารู้สึกดีกับคุณนะเขาอยากจะให้สิ่งดีๆกับคุณนะคะแล้วก็อยากจะแบ่งปันเรื่องราวทุกข์สุขด้วยกันกับคุณนะคะแต่บางทีแล้วเนี่ยเขาก็มักที่จะเผลอเรอไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกของคุณอย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทำความเข้าใจกับเขาให้มากหน่อยเพราะบางอย่างเขายังเก็บซ่อนอารมณ์และเก็บซ่อนความรู้สึกยังไม่อยากที่จะเปิดเผยเรื่องราวลึกๆในใจของเขาให้คุณได้รับรู้เพราะฉะนั้นในสถานะของคนคบคนคุยความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้เหมือนกับพอดีนะช่วงเวลานี้นะคะและเขาก็พอใจนะช่วงเวลานี้ที่มีความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้ยังอยากที่จะให้อยู่ในสเกลเนี้ยไปเรื่อยๆยังไม่อยากที่จะก้าวเข้าไปสู่ขั้น step ที่เรียกได้ว่าอยู่ในชีวิตของกันและกันมากจนเกินไปเดี๋ยวมันจะทำให้ตัวเขาเองอึดอัดแล้วก็เหมือนกับถูกตีกรอบเพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีเมษรู้สึกว่าคนคบคนคุยคนนี้นะคะ อยากที่จะจับให้มั่นคั้นให้แบบว่าอยู่เป็นคู่เลยเนี่ยยังไม่ได้นะคุณจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ปล่อยให้วันเวลาต่างๆมันบ่มเพาะความผูกพันจนกระทั่งในที่สุดแล้วมีความรู้สึกว่า ไม่อยาก ขาดกันและกันเมื่อไหร่นั่นแหละมันจะถึงจะชัดเจนขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณต้องการเขาก็จะวิ่งหนีแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณหยุดอยู่กับที่เขาก็จะวิ่งไล่ให้จำทฤษฎีนี้ไว้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบใจร้อนหรือ เร่งรัดอะไรต่างๆในความสัมพันธ์นี้ต้องปล่อยให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วเขาก็จะเปิดเผยใจให้คุณได้รับรู้ความรู้สึกของเขามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคจบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลยค่ะ มาถึงพลังงานของคนโสดนะคะชาวราศีเมษค่ะมาดูว่าเป็นอย่างไรในช่วงเดือนกันยายนนี้ไพ่ High Priestess โอ้เหมือนกับพลังงานของคนคบคนคุยเลยนะคะ Judgment ค่ะ Hermit Two of Wands ค่ะ Four of Pentacles และ King of Pentacles นะคะ หน้าไพ่บ่งชี้ถึงความรู้สึกที่หงุดหงิดอะไรบางอย่างนะคะ หงุดหงิดกับเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะคะ มันวนเวียนกลับมาทำให้คุณรู้สึก กลุ้มอกกลุ้มใจหรือทำให้คุณรู้สึกคิดเยอะอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้ที่วนเวียนมานะคะทำให้คุณเนี่ย มาเริ่มที่จะแบบว่านึกถึงเหตุการณ์เก่าๆที่แบบว่า ส่งผลมาในปัจจุบัน และปัจจุบันเนี่ยเป็นพลังงานของคุณที่แบบ ยังคงโดดเดี่ยวนะ ยังคงมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเองเนี่ยทำอะไรผิดทำไมถึงจะต้องจมปลักอยู่กับเรื่องราวเก่าๆเดิมๆที่มันวนเวียนกลับมาซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ทั้งๆที่คุณน่ะก็พยายามที่จะมองหาพลังงานใหม่ๆ มองหาใครคนใหม่ แต่ดูเหมือนว่านะคะ ใจคุณอ่ะมันก็ยังวกวนกลับไปคิดถึงเรื่องเก่าๆเดิมๆ ทั้งๆที่พยายามจะเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆหลายต่อหลายครั้งนะคะ ดูสิว่าในช่วงเดือน กันยายนมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า เดทค่ะ Six of Cups Ace of Wands Queen of Pentacles Two of Pentacles และ King of Swords ค่ะ มันเหมือนกับว่า ทำให้คุณคิดถึงคนที่ทำให้คุณคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ก็คือคนเก่าในอดีตแหละ มันวนเวียนกลับมานะคะ อีกครั้งหนึ่งเหมือนคนที่จบกันไปแล้วอ่ะ พลังงานตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเรื่องราวจบไปแล้ว แต่ความรู้สึกยังไม่จบ ยังอยากที่จะวนเวียนกลับมา ยังอยากที่จะมาผูกพันอีกนะคะ ซึ่งคุณก็ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดจิตใจไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วคุณก็พยายามปฏิเสธ คุณพยายามที่อยากจะอยู่ตัวคนเดียว แต่จริงๆแล้วลึกๆในใจคุณก็ยังคงนึกถึงความสัมพันธ์อันนี้นะ บางทีมันอาจจะจบกันไปแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็เป็นได้ แต่ว่าตัวเขาเองพยายามที่อยากจะขอกลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอย่างไรนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ The Tower Ace of Wands Five of Wands King of Pentacles และ Nine of Pentacles เขาวนเวียนอยากจะกลับมาขอโอกาสนะ แต่ บางทีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะ ไม่ได้ไต่ระดับเข้าไปถึงขั้นที่จะแบบว่าคืนดีกันอย่างแท้จริง เพราะสุดท้ายแล้วมันอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกัน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างนิ่งเฉยกันไป แล้วก็ต่างคนต่างอยู่อีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนกับว่าเรื่องราวของคุณกับเขาอะมันอาจจะยังไม่จบโดยบริบูรณ์นะคะ มันมีเรื่องที่ต้องเคลียร์ มันมีเรื่องที่ต้องเปิดใจเคลียร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ เป็นการกลับมาเพื่อเคลียร์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็อาจจะได้ทำงานร่วมกันอย่าง ได้เปิดอกคุยกันเสร็จแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันอย่างเพื่อนก็ได้นะคะ อย่างคนที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันก็ได้นะคะ แต่ระวังค่ะ เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่จะขัดแย้งกัน และสุดท้ายมันก็อาจจะนิ่งเฉยจากกันไปอีก แล้วทำให้ต่างฝ่ายต่างก็อยู่แบบโดดเดี่ยวนะคะ อยู่นิ่งๆมาดูซิว่าไพ่ Oracle จะบอกว่าอะไรอีกเนาะ เนี่ยมันเป็นพลังงานที่ยังเก็บซ่อนความรู้สึกที่มีต่อกันนะคะ ร่มรื่น นะคะ ถ้าไม่คิดอะไรให้ กลับมาเป็นเพื่อนกันอย่างเก่า ให้คิดว่าเป็นเสมือนเพื่อนนะคะ ทางสามแพร่ง ไพ่กล้าหาญ แล้วก็ไพ่หมดเรี่ยวหมดแรง คุณกับคนเก่าของคุณในอดีตอาจจะเคยมีประเด็นกัน แล้วก็อาจจะจบกันไป แล้วยังคาใจในบางเรื่องบางราว ในช่วงเดือนกันยายนนี้ มันมีแนวโน้มที่เขาจะกลับมานะคะ เพื่อที่จะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง แต่ในการขอโอกาสเขาเนี่ยนะคะ มันอาจจะมี ประเด็นที่ทำให้ขัดแย้งกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าชาวราศีเมษคิดกับคนคนนี้เป็นแค่เพื่อนฝูง เป็นแค่คนที่ จะกลับมาเพื่อเคลียร์ใจแล้วก็ต่างคนต่างไปในแนวทางที่ดี ก็ถือว่าทำได้นะ เพราะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์มันไม่เติบโตอ่ะ มันไม่เติบโตอ่ะ มันทางสามแพร่งนะคะ สุดท้ายมันขึ้นเป็นไพ่หมดเรี่ยวหมดแรง ก็แสดงว่านะคะ คนเก่ากลับมาเพื่อที่จะมาเคลียร์ใจ เคลียร์ความรู้สึกที่มีต่อกัน เพื่อที่จะได้ ไม่คาใจต่อเรื่องราวต่างๆที่เป็นประเด็นกันนะคะ แต่สุดท้ายมันอาจจะไม่ได้คบกันก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายมันน่าจะแยกกันไป แยกย้ายกันไป กลับมาเพื่อขอโอกาสในการปรับความเข้าใจ เสร็จแล้วก็อาจจะแยกย้ายกันไปอยู่ต่างคนต่างอยู่อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง อันนี้เป็นพลังงานของไพ่ที่มันอ่านเรื่องราวมาได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีวิบากกรรมที่ยังไม่จบไม่สิ้นกันนะคะ กลับมาเพื่อขออโหสิกรรมให้แก่กันและกัน อย่าลืมนะคะ ถ้าการกลับมาของคนเก่าครั้งนี้อย่าลืมขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันจะได้ไม่จองกันจองเวรจองกรรมไปอีกในอนาคตนะคะ มันจะได้จบลงถึงแม้ว่าถ้าครั้งที่แรกจบกันแบบไม่สวย ครั้งที่2จบกันก็จะแบบไม่สวยอีก จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นรีบขออโหสิกรรมกันแต่เนิ่นๆ เราจะได้ไม่มีกรรมเป็นภาระพันผูกติดค้างกันไป ที่จะต้องวนเวียนกลับมาชดใช้กันอีกในอนาคตนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนโสดชาวราศีเมษนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่อาจารย์แพทย์จะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย